ได้มัน
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง
ตะกี้เขาเจ้าบ่ว่าง
YouTube เสือพาไปนะครับตอนนี้พี่เสือก็อยู่ที่
ตอนนี้เขาเจ้ารวยแล้วเขาเจ้ากันเฮ็ด
ทุ่งนาของลุงเสือภาษานะครับ
กิจการล่มจม
ตอนนี้เรามาช่วยกันนะฮะหลายคนมากนะฮะ
ก็เลยว่างงานตอนนี้ก็เลยมานั่งเว้าอยู่
ลุงอยู่ตรงนู้นนะครับผมลุงอยู่ตรงนู้นนะครับ
ปากบอกคนบ่ฟังดอกพี่น้องคันฟังก็เหงาปากตัวน้องก็มีสีสัน
สมอนชาแนลนะครับ
มันก็เป็นตะล่มจมเนาะกับปาก
อยู่นี่ค่ะสมอนอยู่นี่
นี่นะฮะ
กับปากแบบนี้มันก็เป็นตะล่มจมจีดอก
ป้าแตนอยู่นู่นนะครับ
เขาเจ้าบ่ได้เว้าเขาเจ้าพิมพ์มา
ชิด ปากแปรนะฮะ
จะทำมาปากว่าละ
ป้าสานู่นลุงเสือนะฮะ
นอนอยู่นี่
เอ๊ะไทยเป็นนอกเด้อไปไหนโอเคนู่นนู่นนู่นไทยเป็นนอกเด้ออยู่ฝั่งกันนู่นนะฮะเห็นไหมฮะ
ย่ามากับย่าไปหาเห็ดมาพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกก็บ่ออกกะย่า
เออโอ้ยจะเก่า
เพิ่
บรรยากาศการถอนกล้านะฮะวันนี้นะครับ
นนั่นอยากหาเห็ดหลายว่าเฮือนกับฟ้าวหาเห็ด
ทอดพาลายมือแล้วเด้
วันนี้ต้อง
อ
เห็ดปวกก็บ่ออกให้เพิ่นซ้ำเด้
ถอนกล้าทั้งวันนะฮะ
ว่าวันแต่เก่านะแต่เก่าที่ให้หลังหมดบ่แพ้
มาป่าเลย เขาต้องเอามือ
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ40นะฮะได้ประมาณ 40 เขาเรียกอะไรเนาะ60
เกาะหาเบิดน้ำไปขวดบัด
กอใช่ไหมครับ
เพิ่นย่านเพิ่นติดเหลืองอีกคือติเมื่ออันค่อยไป
ต้องเตรียมไว้ประมาณ100 กว่านะฮะเพราะพรุ่งนี้มีการ ดำนานะ15 คนนะ
รวยแล้วมาดูทำไมเลยเพิ่นว่างงานเพิ่นอยากซอยเฮานี่ล่ะ FC รวยแล้วบ่มีเวียกเฮ็ดก็มาซอยเฮาเพิ่นไล่ให้เฮานี่ล่ะ
ตรงนี้นาจะ ดินร่วนนะเนี่ยฮะ
ตัดตะไคร่ให้ตำตะไคร่มาทำเด้อ
เอา
จะต่างจากเมื่อวานเมื่อวานนั้นนาจะเป็นดินทรายนะครับจะด้านๆนะครับ
คำนี้คือจังแอดซีดบอกว่านี่ซ้ำไปซ้ำมาสงสัยเขาเจ้าบ่ได้พิมพ์หรอกเขาเจ้าอันนี้ยังต้องเอิ้นน่ะคัดลอกคัดลอกมาเอา พิมพ์คำเก่าแหม มึงจะอ่านให้ FC ฟังเด้อเพิ่นว่าจังได ดูบ้างสมบัติโปรเยอะกินจนปลายก็ไม่หมดว่ามันตายแล้วบ่ปานเนี่ย
นะ
ไม่ตั้ง ฮะ
บัดก็ได้ไม่ได้เว้า
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยกดไลค์ให้นะครับ
เขาเจ้าอัดเทปไว้นะชุดไปแล้วคนละโลก คนอัดเทปไว้
ช่วยดูคลิปให้เสือพาไปด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม
บอกว่าขอทานเขากินมาตั้งเด้อ
บรรยากาศการถอนกล้าวันนี้นะวันนี้ทั้งวันจะถอนกล้าเพื่อเตรียมเป็นสต็อกให้กับการดำนาในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะหอมาก
อ่ะย่าพาไปหาเห็ดมา
อีน้ำมาส่งห่อหมากจ้ะ
ก็พอมาเอานั่นนั่นน่ะ
อะหยัง
มีแต่ห่อหมากพี่น้องคุณแม่เบิ่งเห็ดจังไดมีแต่ห่อหมาก
อ้าว
เอาเห็ดไปใส่ เอาไว้ โอ้อยู่เถียงนา
อ้าวอดดูเลย อุ้ย
เห็ดอยู่เถียงนานะ
ออกไปบ้านแล้วบ่มีฮอนั่นแล้วก็ย่างลบเมื่อแล้วย่างไปหาทางกลับเมื่อเก่ากับบ่ได้ฮอนั่นน่ะ
เอ อกับมึงหอนี่ก็กลับเมื่ออยู่ดีนี่ห่อนี่แม่ก็เกิน ไป เบิ่งพี่น้อง เฒ่าเบิดเห็ด ว่าสิมาเบิ่งเห็ดจังไดสิบ่มีเห็ด
เอามาอยู่บ่ละมันเท่านั่น
มาอยู่
เอามาเฮ็ดหยังมาปล่อยมันเปื่อยอยู่หั่น
เอา เอา ไว้ ป้า
เอาเฮ็ดแนวเนาะ กันก็กอไผ่แล้วก็ขุดเอาแต่นอนมันใครเราก็ขุดเอาเงามาพร้อมก็บ่เหลือแล้วเนาะ ที่นาสิกินหยังเอามาเบิด
หาอีน้ำแหม่มอยู่เพิ่นปั้นผ่า
เฒ่ายังเอามาอยู่
บ้านนี้อีน้ำมาส่ง
ฮะ
ว่าอีหลาก็ได้ว่าเพิ่นซักผ้าอยู่
บ่
แบบมา
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่เพิ่นสิมากินข้าวเที่ยง
เออ
เพิ่นเอาปั้นผ่าอยู่
มาเด้อบ่ให้ซื้อได้เข้านะบอกให้ได้ ซื้อข้าว
แล้วว่าเราสิซื้ออะไร
เด้อ
แล้วว่าเราสิซื้อตัว
โอ้บ่ได้ขายให้เด้อเข้าในเหล้าเด้อ ไอ้ไปซื้อยาโล่งสีพุ่นกับบ่มาเหยียบหน้านั่น
ยังว่าสวยเพิ่นสิเพิ่นว่าเพิ่นสิมาพร้อม
ว่าเรามาดำซอยอยู่วันเสาร์ก่อนถุง
โอ้ดำกระยาดอกเขาบ่เห็น มีหลักฐานเขาบ่เชื่อ
บวช
เอาอัน
บวช
จำพระเจ้าก่อนบ่ ไปเขาดอก เขาดอกก็มันปวดโหบ่
ตาพวกเขาเนี้ยไป
ท่านเขา
เขาเนี้ยเหรอ
เนี่ยเสือทุกคนเป็นหลายคน
ก็เป็นยังไงหลายหมุนป่า จะหอยมันเขาเบิดเหรอ เขา ออกมากิน
นี่คือบรรยากาศนะฮะการถอนกล้านะครับผม ในขณะเดียวกันนะฝั่งนู้นนะครับ ก็มีการสูบน้ำจากสระนะฮะ เพื่อไปลงนานะครับ
มันยังไม่มากเลย
วันนี้ไอ้พรุ่งนี้เขาจะเริ่มดำนานี้นะครับ
เอาหนึ่งสองสาม
เอาจ่องมาตั้ง
เจ้าคือบ่มานำ
โอ้ยเมื่อย
เจ้าคือพ่อเจ้าคือบ่มานำ
จ่องมันล่มมันว่ามันตั้ง
เฮ้ยคือพ่อบ่แบกมานำย่างเลาะควายเฮ็ดแล้วก็แบกมานำ
ไปตั้ง
ว่าต้องซักดอกแอปที่สิว่าลอกต้าที่นั่งเฝ้าแต่โฮมหัน
ง่ายไปนำเนาะ เอามาเที่ยวหน้าเนาะ
นี่แล้วจ่องลม
เบาๆเฮาน่ะมานำเด้อมาของตลาด
ใหญ่นะมันจะลมชอบ
ร่มไป พ่อใหญ่อันนั้น พ่อใหญ่มดขายหวยมื้อนั้นเอามาเบิดเลยลูกเฮาน่ะ ตั้งจึกนี่แหละครับ ลกพันละ
ต้องมาตั้งสัญญาณลก
ลุงเสืออยู่นู่นนะครับผม
แบกขึ้นไปบอกลูกเอามาเนี่ย
กลางยาม กลาง ใครก็แดดใหม่ลัง
วันนี้มีสองเสือนะฮะมีลุงเสือกับพี่เสือนะครับ
น่าจะไปรถกลางนี่เดี๋ยวจะไปหน้า
วันนี้นะฮะ
แล้วเราบ่ไทยบ้านนอก ปลูกแล้วเราบ่ครับ
เอาก็สิใส่รถมาตัว
เป็นหมากหรือยัง
เขาคิดกันเบิดแล้วตัวนี้
ปลูกแล้วเป็นหมากหรือยัง
<laughs>
เก็บมาพร้อมเด้อมันเป็นหมากเก็บมาพร้อม
ไทยมันนอกเด้ออยู่นู่นนะ
ว่าจะเป็นหมากเนาะสุกพร้อม
ห้องนี้ไปห้องตัว
<laughs> เก็บขายได้เลย
รายการอยู่ได้มาปีกเราก็ได้ ข้าปลูกอยู่ได้เนาะ
ไปหาเห็ด
บ่ทันได้ออกจากทุ่งเป็น
ร้ายว่าเฮ็ดดอกดอก เฮ็ดที่หาดอกเอาไว้พุ่นแล้วเออเอาแต่ของขมาดมา
ไปหาดอกโอ้ย
ปลูกก็บ่ได้ไปปลูก
ขมาด
น้ำเลาะหาไปแต่แบกกระตาไปแบบ
โอ้ยแต่เก่าอ่ะ
ใครแน่บ่แบกกระบุงไปเนาะ
เอาออกเลยเอาออกเอาออกเลย
<laughs>
ลบไว้จังสี่ล่ะ
ชิดลงแล้วนะฮะ
เฮ็ดเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
ค่ะ
ตัวละต้น
เฮ็ดหยัง
แต่สิหยังว่าเอาออกแล้วบ่มีแล้วกวดน้ำ
ละต้นละต้น เพื่อเป็น ขวดน้ำ
ตัวนี้
เออ
กับกระเป๋าทองคำ
เออ
FC ว่าป้าซื้อตะกร้าหมากให้ย่าพาหน่อยว่าแต่เราบ่มากเรามาจังซี่ เรามาถุงอยู่สองอันนี้ไม่สบาย
เดือน
นั่นน่ะนั่งเฮ็ดสบวยเกยอยู่
เรียนนี่นะ ฟันไว้มื้อนี้มือแข็งบ่ดินเนี่ย
บ่แข็งนั่นไปลูกล่าง
บ่แข็งบ่แข็งได้มันเอารถมาแล้วภาษา บ่
มันอาจจะมีให้เดียวเหรอ
มันเติมน้ำมันรถแล้วก็
ไปมันกินปุ๋ยต่อ
โอ้ยบ่ได้ยินแล้วเนาะอาจจะคุยกับปากแปรเนาะ
ภาษา ภาษา ภาษา
ภาษาไปเลย
แค่เป็นที่บ่ที่
หัวหน้าบ่ได้ยินดีเลยล่ะ
กำลังเล่ากับคุยกับแอดคิดอยู่
ลุงว่าให้เจ้าเอาไอ้นั่นมาเลย
เอาอย่าง
เอาไอ้เอาลูกมาเลยก็รถไถน่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งงานไปไปเทเบิ้งคอยสิลง
เอาไม้ตีดินรถไถ
ไปเหลือไปเห็น
รถไถตีไปเลย
นี่ดูนี่
เอารถไถมาตีดินไว้นี่
ต้องไป ต้องบอกบักดำมาแล้วเดี๋ยวบักดำเอามา
บอกดำมาเลย
เอาสรุปแล้วมันชื่อบักนูหรือบักดำเลย
เรียนซื้อแล้ว เอฟซีพาบักดำมันกับบักดำไปนั่นเลย
เปลี่ยนเป็น อันเรื่องประเด็นซื้อกำลังมาแรกเด้อประเด็นซื้อนี่เด้อ สรุปแล้วซื้อบักดำหรือซื้อบักนู
แอดคิดว่าเอิ้นบักดำได้เดี๋ยวนี้
ในทั้งสองแบบ
โอ้ข้าหามเอิ้นซื้อจริง อ๋อเอิ้นซื้อจริงเป็นหยัง
เออซื้อกิ่งเขาจะสิฟ้อง
ห้องข้าวยังขายเอายังไงบอกพ่อแดงบอก
เออโลดแต่เอิ้นเฮ้ยระวังเด้อ
ยามนั้นสิออกมา
ยังมาแล้วมันกินเขาได้เมื่อกี้ผมออกมา
บ้ายบ้ายอยู่กันตลอด
เดี๋ยวตัวเราไปบ้าไปบ่นี่วะ แต่ก็หลอดเดี๋ยวค่อยดีครับรถน้ำกดไปหรอกมาทำวะ
โอ้
ฟ้อมมันฟ้อม ใช่เด้อ
อันไหน
แล้วมีมอไซค์คันหนึ่งห่างผมจอดอยู่ข้างบ้าน
โอ้ห่าง
นี่
ฮะคือข้าเขาให้ป้าบอก
เดี๋ยวพี่เสือจะ
นางว่าแต่พี่น้องเอ้ย
ไปดำต่อเอ้ยไม่ใช่พูดผิดนะฮะจะไป
ง่ายเลย
อย่าบอกให้ป้าตอบเพิ่นทำลายซื่อๆมันพิมพ์มากกับมือแต่มือ
ถอนกล้าต่อแล้วนะครับ
ยักตำๆตัว
เด้อ
โอ้ยตามแล้วจะเดี๋ยวตามมาได้อีก
ค่ะอ้อ
ให้น้ำ
ฮะ
ไล่ให้น้ำมาประมาณ
คนไล่ให้น้ำบอกเฮ้ย